ทักษาพารวยในครั้งนี้จะมีเลขอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดู ในครั้งนี้นะคะลอตเตอรี่เนี่ยจะมาออกวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะตรงกับวันจันทร์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสองปีมะโรงนะ เวลาลอตเตอรี่ออกวันจันทร์แล้วก็มีขึ้นหนึ่งค่ำเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่า เลขที่จะเป็นมาเลขเด่นๆเนี่ยจะเป็นเลขสี่กับเลขสองนะคะ ซึ่งเลขสี่กับเลขสองเนี่ย อันเนี้ยจะเป็นเลขเด่นเลยสี่กับสองนะคะ แล้วในเรื่องของเลขที่จะเป็นคู่เงินให้กับเรา ก็จะมีเลข หนึ่งกับเลขแปด อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเลขคู่เงิน หนึ่งกับแปด ส่วนในเรื่องของเลขอิทธิพลที่มักจะมากันอยู่เสมอๆ เวลาลอตเตอรี่ออกวันจันทร์แล้วขึ้นหนึ่งค่ำเนี่ยจะเป็นเลขเจ็ด กับเลขเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นวันเนี้ยในวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาเนี่ย ถ้าเป็นคู่โชคลาภอาจารย์รักษณ์ให้เลขสี่กับเลขสอง แล้วก็คู่เงินให้หนึ่งกับแปด แล้วก็คู่อิทธิพลให้เจ็ดกับเก้า ทีนี้มาตรงเนี้ยเวลาเราจะมาจับคู่กันนะคะ เราจะมาจับคู่กันเนี่ย เออจะมี สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า แปด แล้วก็ แปด หนึ่ง อันนี้เป็นชุดแรกนะ ส่วนอีกชุดหนึ่งค่ะ คือ สอง สี่ เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง แล้วก็ แปด เจ็ด ทีนี้ก็ถามว่าในใจอาจารย์รักษณ์ จับคู่เนี่ยอาจารย์รักษณ์ชอบเลขอะไร อาจารย์รักษณ์จะชอบเลขสี่หนึ่ง นะคะ ชอบเลขสี่หนึ่ง แล้วก็ชอบเลขแปดเจ็ด อันนี้คือเลขที่ชอบโดยส่วนตัว นะคะ อ่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ได้ ชมคลิปนี้ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรง แล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับทักษาพารวยกับอาจารย์รักษณ์ค่ะ